พิษ
ฮะ
แต่นั้นไม่ใช่แล้วเพลงนี้สุพรรณเธอเรานี่นานแล้วเป็นร่วมเพลงสุนทรภรณ์ด้วย
ใช่เหรอ ประยุทธ์
ไม่เอา พิษ
ไม่ใช่ครับ
เอาให้ที
พี่ทอม
ทายหน่อยเอาทายหน่อยร่วมกับเขาหน่อย
ฮะ
อะไร
ทายสิ
คิดไม่ออก
ไก่ย่าง5 ดาว
ทำไมอ่ะ
อยู่ในตู้ร้อง
เอาเดี๋ยวฟัง
อ๋อโอเค ไปกันต่อให้พูดให้จบพูดให้เคลียร์นะเนี่ยมันไม่ยอมนะเนี่ยเพลงเขามี
อาจารย์ข้าง
เพลง
แม่คุยยังไม่ได้บ้าน
อ๋อ พูดให้เคลียร์นะ
จะร้องละ
โอเค
จะร้องละเลื่อนเวทีเลื่อนเวที
ฟังเพลงสนุกสนุกกันเจ้าแล้วก็อย่าลืมนะเจ้าถ้าอยากจะชิง
นะครับ
ทองคำก็ต้องออเดอร์กาแฟนะเจ้าถ้าเป็นยาออเดอร์อะไรก็ได้นะเจ้าให้ครบ200ก็ได้มาชิงโชคไข่นะเจ้า
ใช่
กับแหวนเพชร
ลุงทอมเป็นคน
ก็แม่เพนที่อยู่ที่บ้านนะครับวันนี้คุณอ๋องให้เกียรติมาร่วมรายการเรา
ไม่ใช่
ร้องเพลง
จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะไม่เป็นไรหรอกผมมีรายการของผมเองแล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะงั้นจะมาฟังเพลงสนุก
อ้าวร่วมความสุขกันวันคล้ายวันเกิดแม่เพนขอให้มีความสุขนะครับ
เต็มที่เลยครับ
ร้องความ
เต็มที่เลยครับ
ขอให้แม่เพน มีความสุขเหมือนเพลงนี้เนาะ
พร้อมหรือยังหนุ่มๆ เอาโยกย้าย
ชุดนี้ออกประกวดโดย ร้านปะยางที่ฝั่งทน
ย้ายเอวใส่สะโพก
สุขกันเถอะเรา อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน
ไอ้ยะ
อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทน
เอาพี่ไม้
โลกคือละคร อย่าวอนเลยทุกๆอย่างเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ ให้กรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร
เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกไป ทำให้ใจเริงรื่นเอาเบาเล็ก
กันเป็นดี
อย่าทำหน้างอยิ้มพอใจชื่น
สะบัดตัวนะ
ความดำรง
โอ้พี่เบน
ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียว
เอาพร้อมกัน
โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
ดีนะเจ้า
เรา ต่อไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดอ่อนใจไปเปล่า
ทน
อดทน
เถอะเราอย่ามือสู้เศร้าทุกคนเราทนมัน
คือละคร
ไอ้ยา
อย่าวอนเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยใจตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร
เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริงรื่น
สุขกันเธอดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นจิตจะดำรง อยู่ยงคงยืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อาลัยยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อาลัยยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
จงสบาย
เขาบอกว่าอย่างนี้เพลงนี้เนี่ยสอนพวกเรานะโลกมันก็คือละคร
ใช่
ทุกคนก็มีบทบาทที่ต้องดำเนินไปในโลกถูกไหมครับ
ถูกต้อง
แต่ความสุขอย่าทิ้งมัน
ใช่
อย่าลืมบทบาทเขานะตัวเอง
อย่างเงี้ยบทบาทอะไร หอบเลย ทำไมมาหอบเพลงนี้แปลกเลย
ชอบไหมชอบไหม
ไม่ชอบ
เปลี่ยนก็ได้
จริงๆไม่ชอบท่านี้เลย
กลัวนะพี่เวลาบทบาทเนี่ยผมเสียวไหม
มีพี่ไบค์คนเดียวที่ทำให้แกเงียบได้ฟังกัน
เจ้า อยากให้เราร้องเพลงอะไรให้ฟังในเจ้าสี่หนุ่มสี่มุมวันนี้ในเจ้าถือว่ามาครบทีมมากเลยวันนี้ในเจ้า เมื่อก่อนนี้ขาดไปที่ละคนบ้างอะไรบ้างในเจ้าวันนี้ก็
อยากร้องเพลงอะไร
เพลงเพราะๆที่ท่านสนใจอยากให้บ่าวอองร้องในเจ้าลุงทอมบ่าวไม้แล้วก็บ่าวเล็กนะครับ
นี่ดีนะแต่ก่อนไม่ได้พูดอย่างนี้นะแต่ก่อนมีเพลงอะไรจะให้ลุงทอมร้อง <laughs> พูดอยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้โยน
อะไรจะให้ลุงทอมร้อง
เดี๋ยวนี้โยนความรับผิดชอบนะ
ครับ
ช่วยกันทำ
ก็ถือว่ามันครบทีมสี่หนุ่มนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งบ้าน
แค่สามหนุ่มไม่ได้เหรอตัวเอง เขาไม่อยากเป็นหนุ่มแล้วนะเปลี่ยนบรรยากาศไม่ได้เหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นหนุ่มนั่นแหละ
เดี๋ยวเจ้า
ครับ